สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้มาสิงึดครับ ขุดลึกมากเลยมาสิงึด <laughs> นี่ครับทีมงานมาสิงึด หรือว่าทีมงานเสียโตนครับ จากห้วยแถลง นี่ครับขุดสระโอ้ยสระเล็กๆครับ แต่ลึกมากเลย ขุดสระพื้นที่จำกัดครับ จะพาดูสระ นี่ครับ ไปถามเสียโตนก่อน เสียต้น คุณสายยังนี่ ฮะ ยะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสายรูปยังนี่
ไปทั่วที่
สารน้อยใช่ไหมนะ
ครับ
อ๋อ คือรูปอันนั้นเด้อ ฮะ
ยัง
<laughs> โอ้ เสียต้น
กดตามใจฉันละ
มีงานบ่เอิ้นกันเลยเนาะ
โอ้
ไปให้มาซอยแลนเลยเนาะ
สิเศร้าขุดเลย
ไปหยัง
โอ้เรื่องมากคน
เรื่องมากแบบใดอีกล่ะ
บ่เอาดินเป็นก่อน
อ้าวผู้ใด
อยากได้แบบมุนๆ
อยู่ไส
บัน
บ้านนั้นห้องเช่านะ
ครับ
โอ้ย
บ่เอาเป็นก่อนสนาเก่าครับ
บ่เอาเป็นก้อนผู้ใดไปหาให้เจ้าได้
ใต้อยู่
เออใส่อยู่สตึกไปเอาขนมาโลด แม่นบ่
นี่ครับ
เอ้า
เอาน้ำมันมาส่งบ่
เอาน้ำมันมาส่ง เอาจักเที่ยวอยู่หั่น
ใช่ครับ
มองลงอ่ะ
คุณอีหยังนี่
หลายอยู่ครับ
คุณแนวไหน
จักสะจักคล้องแนวใด
เอาคุณไปยังไหนนี่
ตามนี่แหละครับตามรูปอันสามเหลี่ยมนี่
แค่นี้คุณแค่นี้บ่
ครับ
แล้วไปใส่อีก
บ่ได้ไปไสเลย
โอ้ย
เอามึงนั่นเอาเบิร์ดเลยบ่
บ่ทันเบิดแต่ว่าบ่อยากได้เป็นก้อน
ฮะ
อยากได้มุนๆ
อ๋อเขาบอกว่าได้มุนมุน อันนั้นเป็นก้อนบ่
เป็นก้อนแล้วก็ย้อนลงไปกับดินเหนียวเป็นก้อนเลย
บ่ว่าแล้ว แต่ว่าจอได้ลึกเนาะ นี่ครับ
แล้วจะเอาไปเทใส่เนี่ยไอ้ก้อนๆน่ะ
บ่มีแล้วครับ คุณเด็กเอาโอ้ตาย
จีไปได้
เปลืองน้ำมัน
แค่นี้นะ
เอ๊ะ
อ๋ออะไรคุณแค่นี้
ว่ามันเลี้ยงปลาลดตัว ยาวๆคือปลาลดเนาะ
เจ้าของที่ใส่
มันสิใหญ่ไปพุ่นอยู่นี่
กันแท้ก็โค้งไปที่ได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
ไปนี่หักไปหันแล้วก็หักกลับมาขึ้นอีก
อ๋อเอาสั้น
จักแนว
อันคันขาวของผู้ใดน่ะ
ของรถไถครับ
มาจากบ้านบ่
อยู่ประโคนชัยครับเพิ่นขี่มามื้อเช้า
อ๋อ
อ๋อบ้านเราอยู่คนใช่
รถไถเนี่ยเป็นคนใช่บ่
ครับประโคนชัย
บ้านใด
บ้านบ่อดิน
เอาแล้วใส่ โครงการประเทศใส่นี่ที่บ้าน
น้องเสียโตน
แต่งหลายแต่งหลายบ่ได้
เสียโตนบอกว่าเอาดินขายไม่ได้เอาสระแม่นบ่
แม่นครับขุดดินขายบ่ได้ขุดสระขาย
<laughs>
เห็นว่าตัวนี้ว่าตัวกันว่า
โอ้จกได้ลึกว่ะโซนนี้ แสดงว่าหน่วยนั้นก็จกได้ลึกเด้
โอ้น้ำเต็มอยู่นั่น
ไส
ฟังนั่นหม้องนี้บ่ออก
บ่
อันนั้นเต็มเลยขุดลงประมาณเมตรกว่าๆ
โอ้เจอตาน้ำ
ครับข้างหลังขุดบ่ได้ก็เลยย้ายมาขุดฝั่งนี้
บ่คือกันซ้ำเนาะ ที่ใกล้ๆกันบ่คือกันอีก
ใกล้ๆกันบ่คือ
เออ
อันนั้นออกอย่างเร็วเลย
อืม
เจาะลงไปเมตรกว่าไหลบุบๆๆเลย
เราจะไปหาดินร่วนมาใส่มัน
บ่มีแล้วครับหมดแล้ว <laughs> มาเกาเล่นอยู่นี่ก็ตายแล้ว
เอาเขาคันนั้นคือจอดจังซั่นล่ะ
ใช่ครับ
คันขาว
มันบ่มีแรง
เอาได้ราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ
ราคามันได้เท่าไหร่
180
180
ครับ
อ๋อแต่ก่อน140ว่าดิ โอ้ยคือว่าอธิบายให้เขาฟังว่า
ก็บอกแล้วมันก็มีแต่แบบนี้ครับ
รถวิ่งคันเดียวครับอีกคันนึงบอกไม่มีแรง คือบ่มีแฮงว่างบ่ได้ว่างสโลว์บ่
บ่ครับ130เจอหนืดปั๊บก็หมดเลย
บ่ไปเลย
ครับ
ถอยไปที่บ่ได้
บ่ได้ เลาก็แล่นไปเทข้างหน้านี่
นี่คันเดียวเสียต้นก็ขุดนะครับ
คันเดียวก็ตัก โอ้
เอาไอ้นั่นเลยไอ้คนนี้ซื้อหยังนะ
จอมลงทุนครับ ต้นบ่
ไอ้ต้นน่ะ
อยู่ที่เทมั้งครับ
บ่
นี่ครับสระ
ตายแล้วงาน
โอ้
เรื่องอะไรวะ
รูปอะไร
ไปจั่งซี้เดะไปนี่ปั๊บหักเขาคืน
บ่แม่นบ่แม่น
หักไปหั้นแล้วหักออกมาคืนนี่เด้อ
ต้น คือบ่เว้าก็เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาดินเหนียวมาเทก่อนเดี๋ยวผมเอาดินร่วนมาเทด้านบนให้
บ่
นั่นแหละก็สิบอกแบบนั้นล่ะจักเลาไปคุยหยัง
เว้ายากคนเว้ายากจั่งใดก็ยากเนาะ
ครับ
เอาดินร่วนดินก็มีแต่สั่งดินทรายมาแล้ว
อันนี้ร่วนบ่สินะไอ้ซี่ร่วนบ่นี่ อันนี้เอาบ่นี่
ล้วนแล้วคันเกาเอา
อ๋ออันนั้นก็เกาเอาบ่ได้บ่
บ่ได้ต้องมีดินหน้าดินนำ
อ๋อผสมกันนะ
ถ้าบ่มี
เว้าง่ายๆก็บ่เอาดินเหนียวเอาหน้า
แต่อันนั้นไอ้นั่นน่ะดินเอาบ่ได้
แม่นครับ
ดิน
คันเหนียวก็ต้องเป็นผง
อืม อืม
ต้องข้างล่างเอานั่นนะ
ครับ
เฮ็ดจั่งซี้หวะตักมาโรยตักโรย
มาแล้วครับ คันเดียวแข็งๆเลยครับนี่ หวานๆเลยครับ ล็อกกี้ล็อกกี้ ลงทุนดับเครื่องรอนะครับนี่คันนี้ ปิดฝากระโปรงทำงานได้เลยนะครับนี่ แสดงว่าเครื่องนี้ดีมากเลยครับ ปกติรถเก่าๆนี่ปิดฝากระโปรงทำงานนี่จะร้อนนะครับเครื่องจะร้อน โชคบุญเรา นี่มาจากโคราชเลยครับ กระจกนี้เป็นกระจกของ เมกาหรือเปล่าครับนี่ น่าจะสไตล์เดียวกันกับของที่ผมสั่งมาให้แซกผมเจอนะครับ สับสองนะครับ เจะต้นมาว่าเจ้าของที่แปลงนี้นี่มีที่แค่นี้นะครับ มีที่แค่นี้แล้วก็ขุดสระแค่นี้เลย <laughs> โอ้สุดยอดมาก ตรงนี้นี่น้ำออกนะครับ โอ้
ดูปาล์มเขาอะ ต้นเล็กๆ
นี่ครับเสียต้นมาขุดแล้วน้ำออกแต่ที่ใกล้ๆกันมันก็เป็นจังซี่เนาะ
น้ำบ่ออก
แปลกไป
อันนี้ผมวิดทิ้งไปรอบนึงแล้ว
นี่นะ เจอตาน้ำพอดีเนาะ
วิดออกมื้อเช้านี่ไม่เลย
โอ้
ตอนเช้าผมตักออก
เกือบถ้าคำว่าจกไปเบิ่งทางพุ่นในท่อเลยเนาะว่าบ่ได้เนาะ
ครับ
คุณพ่อนี่ใส่กับปล่อยน้ำลงไปพุ่น
ตักออกแล้วมื้อเช้าไม่อีก
ไปออกมาพี่นะ
ครับ ตักแล้วก็ไม่อีก
สุดจัดครับคันนี้
ดีไปเลย ไปกลับก็ประมาณ
นี่ครับแผงอ้อยไม่มีครับมีแต่หม้อน้ำฝั่งนี้
แบงค์ออยข้างบนเลย
อันนั้นหม้อน้ำ
นู่น
เอาหมอน้ำบ่
แผงอ้อยไปอยู่นู่นครับ แผงอ้อยไปอยู่ข้างบน โอ้ย
ถือมาไม่มี
ทำอะไรแปลกๆเนาะเสียต้นนี่ control ก็จะประมาณนี้ครับ
อาร์มใหญ่ อาร์มยาวเลยเอายาม <laughs> อาร์มพิเศษก่อน
ตุ้ง
นะ
ไอ้คันที่อยู่ร้านนั่นน่ะแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
120
ฮะ
ไอ้ขั้น120
หัวเหมือนกันด้วยเนาะ
สวิงหน้าหลังบ่
ใส่หัว
ปอคือขับเปลี่ยนปะ
มันก็ขับยากนี่
ฮะ
มันบ่ถือทรงมัน
นี่นะ
สวิงซ้ายขวา
ไอ้อีหลีมันต้อง ทำให้เราจับปั๊บมันสิไปแบบนี้เลย แบบตามมือนะครับแม่น control ยาว มันถ้าจับปั๊บมันก็จะงู
อันนี้เขาทนยาวป่ะ
ครับ เป็น control น้ำมันเลย
เหมือนกันกับไอ้คันนั่นแหละไอ้คันที่อยู่อู
อ๋อมันเป็น control แบบไหน
ปกติแหละครับแบบข้างๆแต่ว่ามันหังมาอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ข้างหลังสิเนาะ
ครับ
ใหญ่ เอ๊ะปกติไอ้120มันไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
ขั้นนั้นก็ 120
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
อันนี้มันร้อยอะไรนี่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
120ป่ะ